สร้างบุญแบบฉลาดให้ได้บุญมาก ดีสุข รุ่งเรือง รวยทันตาเห็น สร้างบุญแบบไหนทำอย่างไรที่ได้บุญมาก เพื่อให้ผลบุญนั้นพาชีวิตให้ดีสุข รุ่งเรือง รวยทันใจ หนังสือจากธ.ธรรมรักษ์ สร้างบุญใหญ่ด้วยการเป็นต้นบุญ เมื่อมีการทำบุญครั้งใด ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดในทาน ศีล ภาวนา ที่เป็นบุญญกิริยาวัตถุ10 ที่เราทราบกันดีว่าเป็นการสร้างบุญบารมีที่ถูกต้อง มีหัวข้อว่าด้วยผู้ที่เป็นคนชักชวนให้คนไปสร้างบุญนั้น ย่อมได้รับผลบุญนั้นด้วย เพราะเหมือนเป็นคนเริ่มต้นการจุดไฟแห่งความดีให้สว่างไสวขึ้นไปทั่วพื้นพิภพ ทั้งการนำคนไปทำทาน ถือศีล ชวนคนไปนั่งสมาธิภาวนา ไปทำประโยชน์ให้ผู้อื่น เพื่อใจปรารถนาให้คนทุกคนพบกับความสุขในชีวิต บุญแรกที่ได้รับคือการยกย่องสรรเสริญ การยอมรับนับถือเป็นคนที่ถูกยกย่องให้เป็นผู้นำของคนทั้งปวง บุญที่ได้รับนั้น พูดตามประสาชาวบ้านก็คือ เป็นต้นบุญที่มีกิ่งก้านสาขาแตกออกไปไม่หยุดยั้ง โดยอาจจะไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรมากมาย กิ่งก้านบุญนั้นจะแตกขยายออกไปไม่สิ้นสุด ไม่ว่าจะเกิดอีกกี่ภพกี่ชาติก็ตาม บุญนั้นจะตามไปส่งผลให้กับชีวิตแน่นอน เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม เมื่อทำกรรมดี กรรมดีนั้นก็จะส่งผลดีให้ ไม่มีทางเสื่อมแน่นอน ในสมัยของพระพุทธเจ้านามว่ากัสสปะ ตรัสไว้ว่า บุคคลผู้ใดให้ทานด้วยตนเอง แต่ไม่ชักชวนคนอื่น ตายจากชาตินี้ไปแล้วไปเกิดใหม่จะมีทรัพย์สมบัติมาก จะเป็นคนร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี แต่ว่าขาดบริวาร ขาดเพื่อน ขาดคนเป็นที่รัก บุคคลผู้ใดดีแต่ชักชวนบุคคลอื่น แต่ว่าตนเองไม่ให้ทาน ท่านบอกว่าตายจากชาตินี้ไปแล้ว ไปเกิดชาติใหม่จะมีบริวารมากแต่ยากจน บุคคลใดให้ทานด้วยตนเองด้วย แล้วก็ชักชวนบุคคลอื่นด้วย ตายจากชาตินี้ไปเกิดใหม่ จะเป็นคนรวยด้วย มีบริวารมากด้วย บุคคลใดไม่ให้ทานด้วยตนเองด้วย แล้วไม่ชักชวนชาวบ้านด้วย จะไม่มีทรัพย์สมบัติ เป็นคนยากจนเข็ญใจ เกิดเป็นคนยากจนไม่มีคนคบหาสมาคม ดังนั้นการบอกบุญด้วยใจบริสุทธิ์ เจตนาบริสุทธิ์ ชักนำคนอื่นเข้ามาในกองการกุศล มีทานกุศล ศีลกุศล ภาวนากุศล นี่แหละผลบุญจึงจะส่งให้เป็นผู้มีบริวารสมบัติ เมื่อมีบริวารสมบัติ ตัวเองก็จะเป็นผู้นำบุญสืบต่อเนื่องไปไม่รู้จบ การชักชวนคนอื่นให้ไปทำบุญโดยเฉพาะที่ทำงานร่วมกัน หรือจะเป็นลูกค้า คู่ค้านั้นดีมากๆ เพราะสายใยแห่งบุญจะเชื่อมกันเป็นบุญกลุ่มที่หนุนกันทั้งหมด เมื่อใดทำอะไรร่วมกัน ค้าขายร่วมกันก็เจริญรุ่งเรือง ลดวิบากกรรมไม่ดีที่คอยขวางทางไว้ ขอให้เชื่อเถอะว่าไม่มีอำนาจใดที่จะขวางทางบุญและกรรมได้